สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่สิบ ข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อสาม แล้วก็ข้อสี่ พระคำได้กล่าวไว้ว่า แมลงวันตายย่อมทำให้น้ำมันที่มีกลิ่นหอมบูดเหม็นไป ความเขลานิดเดียว นิดหน่อยก็หนักกว่าสติปัญญาและเกียรติยศ แม้นเมื่อคนเขากำลังเดินตามทางของเขาก็ขาดสำนึก และตัวเขามักแสดงแก่ทุกคนว่าตนเป็นคนเขลา ถ้าใจของเจ้านายเกิดโมโหขึ้นต่อท่าน อย่าออกเสียงจากที่มาของท่าน เพราะว่าอารมณ์เย็นย่อมระงับความผิดใหญ่หลวงไว้ได้ เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ พระเจ้าบอกว่า คนที่โง่หรือว่าคนที่เขลานี้ อ่า ย่อม อ่า คือในการทำสิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์ต่อพระเจ้า ก็จะทำให้สิ่งนั้นที่เสียไป หรือว่าสิ่งนั้นที่ อ่าไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า และสามัญสำนึกของคนที่เป็นคนเขา เขาจะมองตัวเองว่าเขาเป็นคนที่โง่อยู่ตลอดเวลา เขาจะไม่ได้รับเกียรติที่มาจากพระเจ้า เขาจะไม่ได้รับการยกย่องที่มาจากพระเจ้า แล้วก็วันนี้พระเจ้าบอกว่าให้เราเป็นสาวกแท้ของพระเยซู แล้วก็เป็นสาวกที่เชื่อฟังพระเจ้า แล้วเราจะไม่มีความโมโห ไม่มีความ เราจะตั้งอารมณ์ตาย เพราะว่าเราเป็นสาวกแท้ของพระเยซู เราจะมาพึ่งพาพระเจ้า และให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตในชีวิตของเรา ในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟัง แล้วก็เราจะมาพึ่งพาพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้ว ล้วนแล้วทุกอย่างที่มาจากพระเจ้า ในการดลใจที่มาจากพระเจ้า แล้วก็พระเยซูได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปชีวิตของเราทั้งหลาย แล้วก็เป็นพระเยซูทรงเป็นมิตรสหาย และเป็นเพื่อนแท้ เป็นพระเจ้าองค์เดียวที่พระองค์ทรงเมตตาเรายอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ขอบคุณพระองค์สรรเสริญ